สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำการปลูกบอนสีกันนะคะ อ่าเนื่องจากตัวนี้นะคะซึ่ง น้องเบ้นของเราเนาะส่งมาให้จากจังหวัดตราดเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะคะตอนนั้นที่เรารับพัสดุแล้วก็ วันนี้นะคะเราได้สั่งตัวนี้นะคะเป็นโคโลคาเซียด้วยนะคะ โคโลคาเซียมีเป็น blue green นะคะกับ black stem นะคะสองตัวนะคะจากออนไลน์มานะคะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูเป็น สูตรผสมดินนะคะซึ่งเราจะใช้สำหรับปลูกบอนสีก็ได้ปลูกโคโลคาเซียก็ได้นะคะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ ดิน ดินใบไม้นะคะจะเป็นการหมักใบไม้ต่างๆของของป้อมเองนะคะแล้วป้อมก็จะเอามาผสมกับ ตัวแกลบหมักขี้วัวด้วยนะคะนี่นะก็จะไว้เป็นวัสดุปลูกนะคะ สัดส่วนก็ไม่ตายตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะคร่าวๆเลยก็คือเขาจะมีความร่วนซุยนั่นแหละค่ะ นี่นะแล้วก็มีธาตุอาหารค่อนข้างเยอะจากใบไม้นะคะซึ่ง เราทำการหมักไว้นะคะ ป้อมจะไปกวาดใบไม้ใต้ต้นไม้นะคะแล้วก็จะมาเทใส่ถังไว้อย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะมีใบก้ามปูใบมะขาม ใบไผ่นะคะแล้วก็ใบไม้อื่นๆนะคะจะเทเทเทใส่ถังไว้เลยนะ ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์อะไรก็ได้นะคะเขาก็จะมีความร่วนซุยแบบนี้นะคะ เราก็จะมาผสมกับแกลบหมักขี้วัวนะคะ แบบนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะคะมูลไส้เดือนกับ เปลือกไข่นะคะก็เอาไป เป็นส่วนผสมนะคะเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มูลไส้เดือนนะคะก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะส่วนเปลือกไข่นะคะก็ เป็นปุ๋ยชั้นดีสำหรับต้นไม้เหมือนกันนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะแล้วเราจะไปทำการปลูกบอนกันนะคะวัสดุปลูกนะคะเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีความโป่งร่วนซุยแล้วก็ธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ กระถางที่ใช้ปลูกบอนสีนะคะตัวนี้เราวันนี้เราจะมีมาสามไซส์เนาะ จะรองใต้กระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะปิดไว้ไม่ให้ดินมันหลุดออกไปนะคะ เติมดินไว้ประมาณนึงนะคะแล้วเดี๋ยวตัวนี้นะคะเราจะปลูกตัวนี้เลย เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเปิดยอดมาสาม สามอันแล้วนะคะ เพื่อนๆพยายามอย่าดึงนะคะเดี๋ยวหัวเขาหลุดนะคะก็บีบๆขายแบบนี้นะคะ บีบๆเลยนะ ก็ดูโครงสร้างรากเขาว่าอะไรยังไง ดินเก่าจะเอาไว้ก็ได้หรือว่าไม่เอาก็ได้นะคะอันนี้ป้อมก็จะเอาออกเลยนะ นี้ อ่า ลองดูค่ะ ประมาณนี้นะคะ หัว แล้วก็วางลงไปเลยนะคะ วางลงไปแล้วก็เติมดินลงไปเลยนะคะ ตัวนี้จะลดน้ำทุกวันเช้าเย็นก็ได้นะคะ หรือว่าจะหล่อน้ำก็ได้นะคะ สามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ การที่ใช้จานรองนะคะ เวลาที่เราลดน้ำไปใช่ไหมคะ แล้วมันชะล้างผ่านวัสดุปลูกไป สารอาหารน่ะ มันก็จะไหลออกไปนะคะ ถ้าเรามีจานรองนะ ธาตุอาหารมันก็จะยังอยู่ในน้ำในจานรองนะคะ นี่นะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ สองกระถางนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ รองวัสดุปลูกก่อน รองด้วยถ่านหรือก้อนหินหรือมะพร้าวสับก็ได้นะคะ ใส่ดินไปประมาณครึ่งกระถางนะคะ แล้วก็บีบๆเหมือนเดิมเลยนะ เราไม่ดึงนะคะ ดึงแล้วเดี๋ยวหัวเขาหลุดหัวเขาขาดนะ ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวดูกัน อ่า ประมาณนี้นะคะ ดินเก่าน้องจะใส่ให้เป็นดินล้วนๆมานะคะ วางแล้วก็จัดระเบียบรากดีๆนะคะ ให้ให้รากอ่ะมันกระจายออกด้านรอบเลยนะคะ แล้วก็เติมดินลงไป กดกดประคองต้นนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะ กดแค่ประคองต้นนะคะ สูตรนี้ดินสูตรนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งบอนสีทั้งโคโลคาเซียเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกสองอย่างกันนะคะ วันนี้คือปลูกบอนสีด้วยปลูกโคโลคาเซียด้วยนะคะ อ่า กระถางหนึ่งนะคะ นี่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นนางพลิ้วนะคะ น้องบอกว่านางพลิ้วนะ น้องเอ่อน้องเบนนะคะ ที่ส่งมาให้เราเนาะถ้าเรายังไม่แน่ใจสายพันธุ์นะคะ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ เดี๋ยวพอเขาโตแล้วอ่ะ เราค่อยมาดูฟอร์มอีกทีนึงก็ได้ค่ะว่าโตมาแล้วเขาจะออกไปทางไหน ตัวนี้คือก่อนที่จะย้ายอะค่ะ คือป้อมเทน้ำนะคะ เทน้ำลงไปเพื่อที่จะให้ตัวดินนะคะ เขาหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้นะคะ ซึ่งดินที่น้องใส่มาให้มันจะค่อนข้างแน่นนิดนึง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแยกเขาออกโดยที่ว่าดินมันแน่นนะคะ มันอาจจะดึงต้นได้ยากกว่า ป้อมเลยเติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วทำให้ดินมันแฉะแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราอะดึงต้นออกมาได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องกระทบกระเทือนมากนะคะ อ่ะ ก็เติมดินลงไปแบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการ ปลูกโคโลคาเซียกันด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะปลูกใส่ถังโฟมแบบนี้เลยนะคะ แบบโคโลคาเซียของเรานะคะ สองตัวที่เป็นรุ่นพี่ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็น Black Magic กับ Lemon Lime นะคะ ก็จะปลูกใส่ถังเหมือนกันนะคะ พื้นที่ในการที่เขาจะออกรากหาอาหารจะได้เยอะๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะปลูกไว้ แดดร้อยไปเลยนะคะ ใส่ตัวมะพร้าวสับลงไปนะคะ แล้วก็รองวัสดุปลูกลงไปเลยนะคะ นี่นะ ใส่ไปเลย สูตรดินตัวนี้ใช้ปลูกบอนสีก็ได้นะคะ ใช้ปลูกโคโลคาเซียแบบ แช่น้ำก็ได้นะคะ ตัวนี้ที่เราได้หน่อมาจาก ออนไลน์นะคะ เขาก็ปลูกกันในน้ำเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดู หน่อกันนะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไง ลักษณะหน่อที่ได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะดึงนะคะ ดึงกาบด้านนอกออกเลยนะคะ ซึ่งมันมีความนิ่มนะคะ มันมีความนิ่มอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราเอาไว้บางทีมันอาจจะ เน่าได้อะไรได้นะคะ อ่ะเราดึงออกแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำการปักลงไปนะคะ วันนี้เราได้มาสองหน่อนะคะ ป้อมยังไม่เคยปลูกนะคะ สองสายพันธุ์นี้นะคะ จริงๆแล้วใบเขาเนี่ย เอ่อ ไม่ได้แตกต่างจากตัว Black Magic สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือป้อมอยากทดลองปลูกดูว่าเวลาโตเต็มฟอร์มแล้วเขาจะเป็นยังไงนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาดึงกาบที่มันเปื่อยๆยุ่ยๆออกไปก่อนนะคะ แล้วเราจะทำการปลูกเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้อมขอดึงตัวนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่มันเป็นใยนะคะ ที่มันนิ่มๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็เอาออกไปได้เลยนะคะ นี่นะ เอาออกไปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปทำการปลูกกันอีกทีนึงนะคะ ทำหลุมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็วางนะคะ วางหน่อลงไปแบบนี้เลยนะคะ กบๆนิดหน่อย ใส่ดินเทลงไปเลย นี่นะคะ ตัวนี้เราจะเลี้ยงแบบหล่อน้ำเหมือนตัวโคโลคาเซียที่เป็น Black Magic กับ เอ่อ เลี้ยงคือเลี้ยงแบบเลี้ยงกึ่งกึ่งน้ำเลยค่ะ อย่าง อย่างลังอย่างเงี้ยเราก็จะเจาะ ครึ่งนึงอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณสักครึ่งถังคือจะไม่ได้ให้น้ำมันท่วมมาก แต่ว่าก็คือให้มีน้ำติดอยู่ใต้ กล่องนะคะ อ่า ปลูกคู่กันเลยนะคะ เขามีความคล้ายคลึงกันอยู่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวปลูกคู่กันไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันมาแค่อย่างละหน่อ จะปลูกคู่กันไปเลยนะคะ นี้เลย สูตรรดน้ำนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ขอแนะนำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ยังไม่เคยทำก็ป้อมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ ซึ่งมีส่วนประกอบแค่สองอย่างเองนะคะ คือน้ำซาวข้าวกับน้ำตาล หมักทิ้งไว้นะคะ คุณสมบัติก็คือช่วยในเรื่องของการบำรุงต้นนะคะ เร่งรากนะคะ บำรุงสีนะคะ ให้มีสีสัน วิธีใช้ก็อันนี้น้ำสิบลิตรใช่ไหมคะ ก็ใส่ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวนี้นะคะป้อมจะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ ไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของไล่แมลงในดินนะคะ แล้วก็ ทำให้เจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีๆก่อนนะคะ นี่นะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ทำการ รดน้ำเจ้าตัวบอนสีนะคะ นี่รดไปแบบนี้เลยนะคะ ที่เราย้ายกระถาง ตัวนี้ป้อมใช้เป็นกล่องข้าวเก่าของเซเว่นนะคะ ทำเป็นจานรองไว้นะคะ ใครมีวัสดุเหลือใช้อะไรก็นำมาใช้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ลดน้ำลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำเนี่ยเขาก็จะไหลผ่านวัสดุปลูกลงไป แล้วก็ยังอยู่ในภาชนะที่รองไว้ให้เป็นจานรองนะคะ เอาอะไรรองก็ได้นะคะ เป็นถาด เป็น กระแป๋งกะละมังนะคะ ให้เขาลองเอาไว้ตรงก้นกระถางอะค่ะ เดี๋ยวรากเขาก็จะดูดซึมขึ้นมาเองเวลาที่เขาต้องการความชื้นนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยน้ำก็จะไหลอยู่ประมาณนี้ อ่า ตัวบอนสีนะคะก็ จะลองใต้กระถางประมาณนี้นะคะ ตัวบอนสีนะคะเราจะยังเอาไว้ในร่มลำไรนะคะ ส่วนตัวโคโลคาเซียนะคะ เราก็จะวางไว้นะคะ กับรุ่นพี่เขาเลยนะคะ ที่เป็นแบล็กเมจิกกับเลมอนไลม์นะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปในถังเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เทน้ำลงไปเลยนะคะ ให้น้ำแบบถึงขั้นแบบ เจิงๆเลยนะคะ โคโลคาเซียเขาจะชอบแบบแฉะๆค่ะ ชื้นๆแฉะๆไปเลยนะคะ นี่ ส่วนผสมนะที่ผสมน้ำลงไปอ่ะมันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงการดูแลหลายๆอย่างเลยนะคะ อย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็จะช่วย กระตุ้นนะคะ กระตุ้นรากกระตุ้นการเจริญเติบโต แล้วก็ตัว จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ก็ทำให้รากออกได้ง่ายนะคะ รากฝอยหาอาหารเก่งเนาะ แล้วก็ตัวสีตัวใบนะคะ ตัวก้านก็จะแข็งแรงด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ทำการปลูกบอนสีปลูกโคโลคาเซียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ ว่าน้องๆโตกันขนาดไหนในคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ